อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมครับ ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ นี่ พามาชม สมาชิกใหม่ครับ อู่ปลาเหลาครับนี่คันนี้ โอ้มาทำเบรกครับ มาทำเบรก เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่มาเลยครับ เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่กระบอกใหม่หมดเลยนะครับนะ เช็คใหม่หมดเลยครับ ก็ถือว่าจัดจ้านครับ นี่ ใช้ได้เลยครับ แต่ซื้อมาก็เช็คครับ เกือบเสร็จแล้ว ช่างก็ใส่กระป๋องน้ำมันเบรกให้ใหม่ครับ เป่ากงเป่ากองนะครับ เช็คโอ้แต่เครื่องสวยดีครับ เครื่องเดิมๆเลย ใช้ได้ครับ เบรกเช็คใหม่ทุกล้อนะครับ เดินใหม่แป๊บใหม่ ใส่น็อตกระปุก power ตรงนี้ที่ เอ่อ มันร้าวเนี่ยก็ ทำใหม่นะครับตรงนี้ ทำใหม่หมดแล้ว ถือว่าจัดหนัก นะครับรอบนี้ จัดหนักจัดเต็มนะครับ ดู ปั๊มปั๊มเบรกเอ่อตรงปั๊มเหยียบนี่ก็ใหม่นะครับนี่ใส่ใหม่เลย นี่ใส่ใหม่เลย ก็หม้อลมใหม่ครับ หม้อลมใหม่ เบรกล้อหลังอะไรนี่เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่มาเลยครับเช็คใหม่มาเลย ก็ถือว่า ทำให้ใช้งานเนาะอะไรเก่ามันก็นี่ครับ พวกปั๊มพวกกระบอกดูอะ ตายหมดแล้วครับมันจอดนานครับ ทั้งพระบงพระเบรก จระบีหมดไปสามสี่ถัง นะครับสี่ถังมั้ง ครับนะอันนี้ก็ เอาไปใช้งานครับสำหรับใครที่ว่า ทำไมซื้อเก่าจังก็ทุนน้อยครับราคาแสนหนึ่งหมื่นก็ได้แค่นี้แหละ เอฟ ซี เอ้ย แสนหนึ่งหมื่นขับได้ครับเครื่องร้อยหกห้า เกียร์ล็อกกี้เสื้อลายหกเกียร์เดินหน้าครับนี่เฟืองท้ายก็ จัมโบ้ครับสองร้อยนะครับนะ กระทรวงกระซีก็ใช้ได้ครับกระซี ไม่ไม่ไม่ถือว่าผุนะครับปกติหัวยาวมันจะผุเนาะแต่นี่มันเป็นพื้นเหล็กอยู่ครับมันก็เลยกระซีไม่ผุครับหางบันไดใช้ไฮดรอลิกนะครับนี่ หางใช้ไฮดรอลิกใช้งานได้เลยครับบันได อันนี้ก็เช็คเบรกเสร็จเดี๋ยว ก็ทำการเช็คเอ่อ ไปเช็คไฟต่อครับเช็คไฟเปลี่ยนยาง ใส่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่า ทำไงได้ครับ งบมันน้อยครับค่อยเป็นค่อยไปครับ ไฟตาก็ซีนอนนะครับนี่ ตาซีนอน ตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี ครับ อันนี้จะเป็นซีนอน นะครับนะสุดจัดครับผม โอ้ยลืมเอาแบตมาให้ไหม แบตเตอรี่ลืมเอามาให้ช่างครับโอ้ยว่าจะได้ลองเสียงจังหน่อยว่าจะได้ลองรถนะวันนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะลูกเป้ จัดไปครับนี่ ใช้ได้เลย กว่าจะ ได้ขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา ดู กว่าจะซ่อมเสร็จทำอะไรเสร็จกว่าจะวิ่งได้ครับก็ตามงบนะครับเนาะงบน้อยก็ค่อยเป็นค่อยไปนั่นแหละครับงบเยอะก็จัดใหม่ๆไปเลยครับ เอส เจ็ดร้อย ไปเลยนะครับนี่ สังคมรถเก่าเราก็จะซ่อมประมาณนี้ทุกคันครับเห็นไหม ปกติครับ เรื่องซ่อมเรื่อง เสียก็ธรรมดาครับรถใหม่ก็ซ่อมครับถ้าเก่านะครับแต่ถ้าไม่เก่าก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> แก้ว ปกตินะครับ ก็ อันนี้เอกสารเล่มทะเบียนนะครับมีทะเบียนนะครับนะ แต่ภาษีขาดครับ เบรกทีนี้หัวทิ่มเลยนะช่าง นะหัวผมจะไม่แตกบ่ <laughs> เบรกแรงไปหน่อยครับ ช่างก็เช็คให้เต็มที่ครับ
เบรกทีก็อยู่กับที่แต่ครับทีไปข้างหน้า
<laughs> เบรกที่นี่หัวหลุดออกมาเลย
ได้ไหมลูกพี่
ได้ไหม ผมมีกองอยู่อยู่บ้านอยู่นะแต่ผม เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอาใส่ไปก่อน
ลงเลยเดี๋ยวผมจัดการเองลงเลย
เออ อย่าลืมสายดึงดับด้วยลูกพี่
ครับ
เอาลวดเอาอะไรใส่ก็ได้ให้แต่มันดับได้นะ
เดี๋ยวผมทำให้
อืม
ด้วยครับ ทำปุ๊บเหยีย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 บทำทำ
เกียร์กาหรือเปล่าวะโอ้ คนละชิม เดี๋ยวเจอกันอู่ปลาเราครับคันนี้ ไม่รู้ว่าใครซื้อไม่ซื้อครับนี่ ไม่บอกนะครับบื้อคันเดียวว่าอ่ะ สำหรับหน้ายาว ไม่ธรรมดาครับหางก็เหล็กรางหน้าสี่นะครับนี่ เป็นเหล็กรางหน้าสี่ ก็พื้นเหล็กหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปใส่ไม้ครับใส่ไม้กันลื่น เกียร์ก็เป็นเกียร์สายนะครับนี่เกียร์สาย <laughs> เวลาเราจะเข้าเกียร์ก็ต้องไปหาหมอปลาครับไปหาหมอปลาครับ
ไม่น่าจะสายน่าจะสายแล้ว
<laughs> ไปหาหมอปลาดูว่าเกียร์หนึ่งมันอยู่ตรงไหนครับ เกียร์สองอยู่ตรงไหน นั่น ใส่ง่ายครับใส่ง่ายครับเกียร์ล็อกครับพูดเล่นครับผมคำใส่ง่ายครับผมลองขับแล้ว ก็แก๊กเลย ใส่ได้ไหมพี่ใส่ไม่ได้เชื่อมเลย <laughs> โอ้ ดูข้างหน้ามันโคตรโหดอะ <laughs> สุดจัด หน้ายาวครับนี่โอ้แต่ก่อนผมก็ขับรุ่นนี้แหละพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวนี่ไม่ได้เหนื่อยขับรถเกี่ยวนะครับเหนื่อยย้ายเทรลเลอร์ครับ ตกเย็นมาไข้แตกครับ ร้อนครับโอ้ไม่ไหวครับ แต่ก็ทุกคนก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนั่นแหละครับ ทุกอย่างต้องเริ่มต้นจาก หนึ่งครับ เพราะว่าพ่อแม่เราไม่ได้ร่ำรวยนะครับผมนี่ โอ้ นี่ก็รถ ทีมงานนะครับอันนี้ โอ้ทำเทรลเลอร์นี่เจ๋วเลย อ๋อโอเคครับ รอติดตามผลงานคุณปู่กันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ